จากล่างแต่จะเป็นแบบด้วยสิถวายผีฝ่าเนาะหีดดอนแดงคุณผู้ชมเต็มก็จะมีแบบหลายแบบเลยขอดแบบนีก็มีเนาะบางคนก็ห้หเแบบที่เป็นพอเป็นแมยังเขาจะตายไปแล้วนีะ ไหว้ผ er, <deal wir> hey. like ีฝ่านี่ก็จะเป็นแบบมีแต่เสียงแขนกับเสียงสิงเนาะเจ้าบ่มีคำห่อเพลงแบบเพลงเนาะโอเจ้ามีแต่แบบว่าเป่าแคนแบบนี้ไปเรื่อยๆบ่เอื้ผีฝ่าเอ้ยพวกเราเต้นลํำแมนบ่เป็นผีฝ่าเดียวกันบ่ สบายดีสบายดีท่านผู้ชมเบิดทุกทานเดอ้อพบกับสอง,งน้องนาพ้าทั่วตอนนี้น้องนาอยู่ดอนแดงท่านผู้ชมน้องนาได้ยินเสียงเขาเจ้าเป่าแค้นท่านผู้ชมก็จาจะตีเพื่อนอื่นว่าตีชิงบอกด้วยตีแชงเนะี่ยทับทุ่มอ่ะเดี๋ยวมาสอบถามเบิง่งบาเพิ่นมีพิธียังเนาะ ตีชิงเปาแคนซดแบบจังฉี่านผู้ชมแล้วก็มีอาหานคล้ายเครื่องคล้ายของแล้วก็จะมีคนนั่งเต็มเลยทานผู้ชมเนาะเดี๋ยวมาสอบถามแดขออนุญาตเขาไปเบิงไปสมเนาะโดยโอ้เขาไปทางพุนเนาะพ่น่ะอะเบิงหีดเหล้าบานดอนแดงทานผู้ชม่นอื่นว่าควงเขาท่างนี้ธนผู้ชม่นว่าจะมีฟอนโดยขอเบิงเนเดอร์ เบิองโลดเบิองได้เพ <Yeah, man. S 2> oh, ื่อนเจ้าไหวยังเอือยโอ้คู่หรือว่าชิงศักดิ์ชีตอยู่ในดอนบอกโอ้เพื่อนเต้นล่ำเพื่อนเอื่อนยังเอือยเพื่อนเอื่อนควงพีฝ่าโอ้ควงพีฝ่าบานเฮาเพื่อนเอื่อนว่าควงพีฝ่าบานเฮาท่านผู้ชม เดี๋ยวมาเบ่งน้ากันตรงนง้นกับโบเคยเห็นจักเชือเด้อคนหนาวดูเคยได้ยินแต่ในตำนานน้อืเอ๋ยเนาะโดยพวงพีฝาปะ้าบ้านเพิ่งกับเจนางงีสิโดยขออนุญาตขอเบ่งด้วยเด้อ ข้าเจ้าไฟถือหีดกะมานาั่งจะสีท่านผู้ชนั่ง,งลอดถาเพื่อว่าอยาตีพี่น้องที่แบบดวงรับไปแล้วเนาะขาเจ้าอยากมาเที่ยวมายามบ้านเถึงกัจะเขาเขาแล้วเฮากัจ้เขาไปล่ำถวายกระเพินมวนพัวม,มวนซื่นกระเพินแบบไปชีตามความเชื่อถือหีดผีฝา่าบาดโดนแดงท่านผู้ชม ม่เท่าก็เคยไปเขาไปล่ำน้าเขาไปเต้นน้าเพลินอยู่บ่บ่โอ้ไม่เท่าบ่เคยถือคือจะเถือบ่ได้ถือคือพอถือโอ้แต่ว่าไม่เท่าก็หีเสื้อผ้าคือกันบ่เสื้อแน่เอาเห่าบ่มีโอ้มันเป็นน้ำลูดดูดดูดเป็นดูดโอ้เป็นดูดเพร่ะเขาไม่เท่าถือมันก็ถือเดโอยคือสีคือกันตีนแล้วกับพ่อเท้าไม่เท้าเทือแล้วกับเทือนําเด้อไม่เท้าซื้อยังเด้อ เม,네มถ,มถอรอบเมถารอบเออต่ว่าขอพวกเมถาบริทือ์นอเออบริเขาน้ำมีบริษัทน้ำผาทับโอ้เมถาศาสนาพูดนอเออสาสนาอันนี้เพิ่มเอินว่าป่าเนอป่าตัวนี้โอ้อันนี้เพิ่นเอิญหีดผีผานอหีดของผาชื้อชืออ่าหีดผาพูดสว่คนขุนกิ้งเถิง น้ำคูบาจานย์มน้ำจินน้มน้ำท้ำคิดว่าบ้านนี้หีที่ฝาเบิร์ตโบเมนนอกในแถานอกก<อ>็แล้วจะคูเพิ่มสีมาถือนบอกเพิ่นก็แล้วนีน้เพิ่นก็ถือเหตุข้องน้ำเล่าคือกันน้ำปะน้ำคูบาจานคือกันแต่ว่าวันทอดย่ามก็แล้วลูกปี่ด้เฮตอเออเฮต์แต่ละปีแต่ละปีโดดแต่ละปีจ้งแบบวันส่วนเดือนสองนี่บอกไม่เ้าเดือนสองเดือนสามนี่แหละแมนโดเดือนเหล้าเดือนสามเดือน อันนั้นเดือนสองโอ้เพิ่นจะจัดแบบเป็นสี่ทุกปีจัดมาเป็นรุ่นเป็นรุ่นทุกกันเออพวกพวกทีมากพอนน่ิ่นนี่แตมีแต่แต่รุ่นมาแต่พอแต่แม่คนโอ้เฮียแต่พอแต่แม่เออเออเออผ่าแต่พอแต่แม่ล่ำถวายเนาะไม่ถาวรเผอเพือนเิดนาะถวายฝาถวายแทนนะโอ้ก็จะมีแบบเขาจะนั่งนุบนั่งนุบเด้อ แบบไพซันซันซันยังฉีแหละกอะจะดูกมากฟ่อนหอมกันแบบจะฉีทท่านผู้ตอนแหลกเขาจะก็กจะนางแบบนี่ก่อนเนาะผู้ใดมือสันโตซันแลกบกต่จะดูกมากฟ่อนล่ำหอบตุนมากว้ายแบบจะฉีตอนแหลกผู้ที่นุ่งเสือชีขี่เท่าเลยท่านผู้ชมนี่ผู้ที่สองนี่เนาะเพื่อนกันนางแบบเนี่เพื่อนจะนางอยู่มองนี้แหละตอนแหลกแหลกตงน้สังเกตุงเพื่อนเพื่อนจะ หมายมือโตชันและคะ่ะเพื่อนกับจะลุกมาอ่าฟอนคือขัาเจ้าเลยเนาะกับจะมีการแต่งกายใส่ผ้าเบียงจะสีน้งเอิยเนาะเดวเต้ฮะเดเา,แบบเาเต้แบบเป็นผะีเพิ่นมาแต่ใสมาแต่ใสเน่ cháu cũng mà rội nhắn เป็นมาเดสไอดอลเอ๋ยเบิงคลิปได้เอ๋ยเบิงน้องคลิปได้อ๋อคลิปอ่ะก็เห็นตลอดนะเห็นน้องตลอดเห็นไปใช่อันแบบข่าวแบบอียงอียงขนาดแบบเออแลือยังแข้งเจ้าะนี่เขาเบิงเออแล้วก็ไปเบาแบบอีงกินแตงกินแล้วลูกกินแตงกัน้องไปแลม่งแม่งแม่งแะไรกันตรวจไปยังมันบินมาใส่น้องอันนี้อ๋อเอ๋ยก็ถือพวอยบอเอน่ะบ่เบ เอ่ยกะทิเอ่ยกะทิหีดพี่ฝาบ่ะนั่นแหละอ๋อโดยท่นไม่นหลองซาวจะมาไปเบี้ยงหรือเอ๋อโดยโดยข้าวบ้าแม่ยินดีอ๋อโดยเป็นนาเสียแล้วเรื่องเลยไปเขาภูพาสมุขครับหล่องซาวได้แล้วในบ้านทุกปีเลยนะอ๋อโดยเอาเอาเป็นเนี้ยเจวาาเครื่องเอ่ยไปเขาผู้นั้นอัน เพื่นเพิ่นบอกเขาเขาได้เพิ่นได้รับปีมากเพิ่นไปเขาเลยค่ะโ้มาเจอะไรลูมานะโอ้แบบว่าไม้ถึงว่าเครืองเขาไปแหละเขาก็จะเขาไปบ่วงแบบนี้บอกโอ้แบบข้อไม้ว่าเพื่อนจะเหตุให้เขาอยากย่างเขาไปเองบอกเอขมมาเื่ะเุ้เขาอยากย่างเขาเโอ้้อไมมาเพ่นเหตุใเขาอยาเขาไปเองกเาเพอนะเหต้เอเลย มาสุปีซาปีได้ซือน้ำผึ้งโอ้เม่พาไปโดยเอื่อยเพิ่น่าอันถาว่าเครื่องเขาเฮาเฮากับจ้าได้เขาไปฝอรล่มแบบจังสนเนาะโดยแต่ว่าปีนี้เครื่องบ่เขาเอื้อยเพิ่นเพิ่น่าโดยเดี๋ยวว่าขอบขั้วหนึ่งจะเขาคั้หนึ่งบอกเอื่อย ถึงี่น้ำพอกแม่นะอัดใต้น้นมเขานจะเห่กับคุณน้อคุณม่ตรงไมาทุกปีดนตรงไมาทุกปีเนาะเอยเพื่นโอ้เออยเกิดบ้านนี่แต่ว่าไปอยูุเวียงจันเนาะ โอ้เหว่ยแชบบันบนอกเพื่อนอื่นว่าพีจะมาไล่บอลบอกเอวยโอ้นี่เดี๋ยวที่เอือยเพันว่าพีจะมาไล่บอลแบบเข,ข่าแล้วเพื่อนกับฝ่าวไปนุ่งเครื่องแนวน,นหนัดโดดเนาะฝ่าไปเตีงกายแนวนหนัดโดดทา่านผู้ชมนี่เดี๋ยวเข่าแล้วเพื่อนกับจะเพียรบบ์แหว่ยชันทา่านผู้ชมชันเข่าโดดเนาะเอือยเนาะ แมนโอ้โสัจันแล้วแต่พี่แต่ละคนที่กันอันนี้ผู้เทาเนี่ยโอ้แบบว่บา,าที่ผู้เทาเพิ่นก็จสนนันเนี่นะเนาะแต่บุคคลแหน่แต่พี่บุคลต่างแตกต่างกันไปบางคนก็นห้ยเลยแบบพี่เป็นพอเป็นแม่ยังเขาเจ้าตายไปแล้วเนาะเขาเจ้เตายล้ นี่ผู้นี้เมื่อกี้นี่เพิ่นกับนางชื่อชื่อไรแอมบ์โซนี่อันนี้เพิ่อนความเสือบานเพิ่นว่าเป็นผู้ซื้อเงินผู้ที่้าแบบดวงรับไปเดอเอาบอกเอ่ยแล้วโต๊ะโต๊กโต๊ะโลกใหม่ใต้ไรเนี่ยโอ้ผู้นี้ซื้อเงินโต๊กโกใหม่ใต้แล้วใช่จะว่าเพิ่นมาถือผู้นี้เนาะมาเขาผู้นี้นี่เพิ่นใส่ผ้าสะดงตอนเข่าแบบว่าเพิ่นชันๆน่ะเพิ่นกับบอกชื่อบอก เ,เนี่ยวแต่ท่านแบบว่าบุคคลใดพีใดมาเพิ่นเคยเขาคนกับเดี่ยวมันเือกับเป็นแม่ยังเล่ากับมาบันทึกจังได้เขาจังหูว่าเพิ่นชื่อยยังแนวใดขนาดใหญ่เพิ่นกระบอกเ,เขาถามเพิ่นเพิ่นเคยแบบว่าเพิ่นเคยเห็ดประจำปีเขาเก่าหูเพิ่นกระบอกว่าเพิ่นเมนไพสัตว์ท่านผู้ชม โอ้โผู้นี้เป็นเห็ดอย่างเออควางเห็ดแต่ตอนนั้งย่างน่ากับแบบนี้แหละน่ากับไปห้าควงเหบ ่า่นอ yeah. yeah. oh. okay. ิ่นมาหลางส่งมันบอกเออเนิ่ยคือกันบอกหอมคือกันไอ้้ายคนีิมะเขือนผู้เสือชีิตหวงหวังผู้เสือสีวิหวงเนี่ยเป็นพัวเถบอกเป็นผู้ใหญ่ ก็จะมีแต่เส right? ียงแคขนกับเสียงอย่างผืนอื่นเ้อเสียงแซงบ่อ right? ืมซิงบ่คือแซงเพิ่นเพิ่นก็จะสั่นแบบยุดหยุดหยุดหยุดอย่างผืนอื่นเลยนะพี่เพิ่นแม่นเป็นเป็นเศ้าเป่าเด้อ๋อเป็นก่อนได้เสียงแคขนนะไงไวพีฝ่านี่ก็จะเป็นแบบมีแต่เสียงแคขนกับเสียงซิงเนาะจะบ่มีคําห้อเพลงแบบเพลงเนาะอ๋อ จะมีแต่แบบว่าเป่าแค่นแบบนี้ไปเรื่อยๆบเดี้จะมีแบบของเพลงบอกท่หนาว่ามีทีพีบางบางบางทีหันกันห้องล่ำยังกันกับห้องคือกันคือกับห้องล่ำเพลินยังอะไรออครูครูเพลินครูเพลินเป่าแค่นกับตีชิงเนียเพลินกลา มีมีส่งบอกมีหลังไม่ส่งบอกมีแบบกระชือเหาแหละโอ้ผู้เพิ่นเปาแคนกับผู้เพิ่นตีคิงเนี่ยกะเป็นคนธรรมดาท่านผู้ชมแต่ว่าผูเพิ่นฟอดล่ำเนี่ยแต่ว่าผู้เพิ่นฟอดเนี่ยมันเป็นของมาถือเนาะเจ้าบทแห่งเป็นบทเพลงจะมีแต่เสียงแคนกับเสียงซิงเนาะ ปีนี่เพ่นอ่า่อนถวายแบบจงสี่จักสมุกเลยเป็นสวงครับสวงสางอันประมาณแปดโมงฮะสิบเอ็ดโมงค่ะแสดงว่าที่นี่จะเศ้าผุนเนี่ยยังเหมือนอื่นโอ้เห็ดจะเหมือ่นองเหมือนะฮะเป็นเห็ดซองเหมืออโอสีผีฝ่าเนี่ยจะฝอนเดี๋ยวจะสีเป็นซองเหมือคุณผูชม จะสาวหอดคำาเลยบอกจะสาวแปดโมงฮะสิบเอ็ดโมงเด็กะหนึ่งโมงครึ่งฮะประมาณชีโม่เลยแหละเดกอะสวงคำมนสวงคำเด็กเป็นเทนสวงจะสาวหอดคำเลยท่านผู้ชมแต่ว่ากะจะมีชาวบ้านบอกเขาเจ้ามานังเบืองแบบนี้เิ่นเิ่นกะมีคลองเพิ่นเพิ่นมหับของเพิ่นเด็กมหบพีเพิ่นาจ้ะ โอ้คนมานางเบิองแบบจะฉีดเขามีของของเพิ่นเม็มมมดเ,มมเป็นแบบเป็นเป็นฮับขา<อ>เป็นเสือขาเป็นชิมยังว่ามีของเขาโตเลยเพิ่นก็จี๊สั้นๆแนลยจ้ะเข่ามาในวงทีมแม่ไพออบนี่เนาะเอรยเนาะกะจะมาก่อนดิพี่เม่ยิเน่ยนี่แล้วแล้วก็เปลี่ยนเดยเป็นแมน่แล้วฮะแล้วเป็นพี่แม่แล้วเดี๋ยวม่แล้วมาฟูวงหนึ่งตะว่าผู้ชายที่แบบวานเฮหนเป็นออกแบบมันบอกแม่นมีมาเป็นพี่แม่แบบเด็กท่านผู้ชม วก็พอว่าเพิ่นไปเปลี่ยนชุดใส่ฉินเนาะทำอ,อีทเพิ่นใส่ผ้าสลงท่านผู้ชมเพิ่นไปเปลี่ยนผ้าสลงออนและกจะ้าเพิ่นบอกว่าเป็นพี่แม่เขาก็จะเปลี่ยนฉินให้เพินเ่นแบหลือจิอาเคยเห็นขังแหละเดืเอดเเด้อเพราะว่าน้องพาคนไทยมาเที่ยวก็เลยยางกายมากหรืออื่นแห้งเพิ่นเอาแบบอันนั้นเอาแบบเอาเพิงเอาอยางหันแหบบ้งแบบแห้งม้วนโอ้มีเอาเอาเพิงมาถวายอีกบ่ เป็นแบบเพินกระฮ็ดหูส่งไปไหนเลยเอาเผงเอายังยืนเปรีบเป็นผีขายยังมาแนี้เออจะมีผีร้ายบอลมาบอกต่ผู้แต่ยังเห็นอ่ะผีเป็นผีอยู่ผู้อยู่ยังกับม้ามาออื่นมาสั่นคุณผู้ชมมืออืนนี่ม้วนโอ้จะเป็นสองมือมือนี้เป็นมือที่หนึ่งอื่นเป็นมือที่สองจะมีอ่าผีหลายทีมาเลยว่าสั่นคุณผู้ชมจะมีผีผ่าหลายทีมาเนาะเพื่อก็จะเอาผงมาถวายแด เนี่ยเมื่อไห่เพิ่นก็จะมีกล้วยมีมะพร้าวมีกระทุ่มเนาะอ่ะค่ะไคือแบบกล้วยอ่ากับกระตุ่มจังฉี่นี่อันน่ะพีที่เพิ่นฝอนอยู่นี่บอกเพิ่นกินด้วยว่าเนี่ยไรพีมาอีกบอลหนึ่งแดีวมันกินแบบพีจักรวาลกินแบบใหม่ได้พูดถวายนี่พีมาจะพูดแต่อันนั้นมืออื่นที่บอกจะเริกินโอ้คือยันเป็นมือซื้อขาย เมืออื่นจึงเป็นแบบว่าได้กินมบกใหม่หรือว่าได้กินที่ของ่นเอามาไหวเนาะแต่ว่าคนคนนะ่ะผู้ที่เขาเก็บื้อในเขาในในเขานี่มองในภายยังฉินเนาะหรือว่าคนอื่นว่าในเขานบริเวณในภายท่ทำใ้ส้มจึงได้กินเนาะได้กินแบกใหม่ที่อ่าซาบานบอเอาา่เอามาวหวเอามาไหวแบบบ่ิคนกับ่เนเฮ็ดพิธีบ่นั่นแหละ คุกซาบานเอามากมากไหวบอผู้คนจัดพิถีนี่แหละผู้จิเปิลแค่นี่บอผู้เป็นผู้ตังนี่แหละผู้ตังอะไรเลยอ่ะออผู้ตังในเบญไทยนี่เบญที่เกิดจากฟองใช่ไหเรียนภาษาไทยที่ว่าพอเถาวมัธยอเพื่อนนั่นบอนี่คู่นี้เป็นชาวรัมเพื่อนรั้งนี่ท่านผู้ชมที่ว่าพอเถาวมัธยอเพื่อนนี่เนาะผู้เสือชี้หมวกนี้นี่ ปีพ่นจัดงานถวายขีฝาเนาะหีดดอนแดงหผู้ชมเต็งก็จะมีแบบหลายแบบเลยขอดแบบนี้ก็ะมี่เนาะโอ้ผู้นี้เพิ่นเป็นผู้หญิงหมดที่ผู้ชายผู้หญิงเนาะผู้หญิงเป็นแม่ของผู้ผู้เพิ่นตายไปแล้วเบลข้อไม้บบ่า,มาผู้ที่ดวงดับไปแล้วมามาชิงเนาะมาชิงคนที่ยังอยู่มาเยี่ยมเนาะ เด็กกินซีทำดุสูดเด็กคนก็จะบอกว่าพอสิเมื่อบานพอแล้วเนาะพอสิกลับบานพอแล้วเพคนก็จะบอกเด็กคนเนี่ยว่ามึงอย่าเฝ้าไปที่เชี่ยวคนละโอ้โหเวลาออกจากหลังก็จะเป็นแบบกกินซี เ,เวลาออกจากหลักเนี่ยก็จะแบบสะุ้ขึ้นในฉัน,นเอาไว้เนะาะเดี๋ยวเต็มทีแต่ละคนก็คือกันแบบคู่คนมากแบบคอยๆกันนี่โอ้จุตกใจเบิด์มิกิเนี่ยเดแบบี๋ยวคืนนี้คนมาแบบนี่เนาะเสด็ดขึ้นตอนเ<ต>พิ่นออกเพิ่นก็สะดุ้งขึ้นเนาะ ่นีเ้าเขาไปในบริเวณนี่ได้บโหลดเลยแบบเซทายวิดีโอไดร์บได้เนาะโอ้ตามที่สังเกตเบิ้งเวลาเข่าเลยกับเจ้าโบคอยปากเนาะเอ๋ยเนาะโบปากยังเลยก็มีแต่ห้เพอแต่งกายแต่งสูตรล่ะกันมาฝอนเฉยๆเนาะ แต่ว่าแต่ว่าบุปปาเพื่นก๋อันนั้นเพื่อนกับพีมากมวลจ้ะอันะไรกับมวนฮะพี่มากมวลแบบเพคนมหมาปะที่ห่างบางบางบางทีบางคนเพื่อนกับปากจีบ่ะในยันปากโอ้แบบตีขวดจะตามที่น้องนาสังเกตเบิรงท่านผู้ชมเวลาพีเข่าพีมาถือแล้วก็มาฝอนจะสีเพื่อนเจ้าบุปากยังเลยท่านผู้ชม มีแต่อดแล้วก็ซึ่งไปนะซึ่งไปแล้วก็ะกโบปากยังจะข้ามเลยท่านผู้ชมแต่ว่าเวลาออกแหลวเพิ่นยังคอยปากเนาะเวลาออกแหลวเพิ่นกะปากกลละลุ่มคือคนปกตินอะอ้ผู้นี้เพิ่นจะแบบมวนแหงเนาะมีีูเสียขา ฮะครูแบบว่าบ้านเ้าเอื่นเท้าหนาเป็นของครูเสือเขาแบบนี่ได้เป็นคนมักมวยโอ้ผู้นี้เพิ่นแบบว่ามักมวนเนาะผู้นี้เพิ่นเพิ่นชื่อยังชื่อเฮียงโอ้เพิ่นเพิ่นชื่อเฮียงท่านผู้ชม เขาจะออก,กจะ็จะแบบแต่ละปีเขาก็จะบึงออกนอกว่าเ็นไทยเนาะโอ้ผู้นซื้อเฮี้ย โอ้แต่ว่าผู้นี้เพิ่นบบาว่ามวลมวลเนาะเต่ละโคตเนี่ยโบปากท่านผู้ชมโบปากยังเลย เด็กเขาเจาะก็บอกว่าอย่าฝ่าวเมื่อเด้ออยู่ก่อนโอ้เมื่อนหะเด็กเมื่อนี่ะเพิ่นกับไปไปกาเนาะไปกราบมองทีมีดอกไม้ถูเทียนน้ำหอมแนวนั้นท่านผู้ชมเด็กเพื่อนจะออกจากหลางแต่ตอนนี้ cabana ันผ you know! hmm ู there, there ้นึงนี่เขาจะจะถือได้จะเถื่อเหรอแถวแต่พี่เพิ่นงจากมามวนเนาะแล้าประกะเขามาเองบางคนเพิ่นกับมะมวนเถื่อเดียวเพิ่นกับเมื่อเนาะเมื่อกับไม้ถึงเพิ่นกลับไปบ้านเก่าเพิ่นท่านผู้ชม อ่ท่านผู้ชมอันนี้ก็แม่นครั้งแรกที่น้องนาได้เห็นหีดผีฝ่าแบบนี้เนาะพีเอฟซีก็เป็นครั้งแรกของเพื่อนคือกันท่านผู้ชมน้องนาผ้าพีเอฟซียางผ่านมาทางนี้ท่านผู้ชมก็อยู่หนาหงเฮียนปฐมหัวรอนแดงเนาะก็เลยน้องนาได้ยินเสียงเพื่อนตีแล้วก็เสียงเพื่อนเป่าแค้นนองนาก็ได้ว่าเฮือนหลังนี้เหตุยังก็เลยได้ถามชาวบ้านเพื่อนว่าอ่าเพื่อนทําพิธีหีดผีฝ่าท่านผู้ชม,มเพื่อนก็นจะมีอ่า ฟอ่อนอ่อมบงอ่อมต้ลกล้ยนะท่านผู้ชมเพิ่นกะจะมีดอกไม้ถูกเทียนอ่าเพิ่นกาบไหวบูชาจะเป็นมือมวนค้งผีฝ่าเพิ่นว่าหรือว่าเพิ่นเอื่นว่าผู้ที่ร่วงลับไปแล้วกะจะเป็นมือที่มาเขาสิงใดมาเขาสิงคนที่ถือหีดผีฝ่าคือกันท่านผู้ชมมาเขาสิงแล้วก็ จะมีการโอล้มกับผูที่ยังมีชีวิตอยู่ในหมู่บ้านนี่ทีนาท่านผู้ชมโอล้มกันแล้วแล้วก็จะ,ะมาฝอนถวายก็คือเอื่นว่าหัวมวลซืนในงานนี้นะท่านผู้ชมเพื่อนอื่นว่าหีดพี่ฝ่าอันนี้ก็แมนขังแหลกที่นองนาได้เห็นเนาะกระูซึกแบบตื่นเต้นท่านผู้ชมเพราะว่าบุเคยเห็นมาก่อนเข่าไปกับบกน้าวลูกวาบโดดงงนองนาก็ขออนุญาตเข่าไปเบิงเนาะเพราะว่าบุกเคยเห็นนะเพื่อนก็นได้ว่าเข่าไปเบิงได้ท่านผู้ชม ตรงนังนกะเจอเอฟซีขังในเนี่ยเพิ่นว่าเพิ่นถือเฮีดเนี่ยประมาณชิบกว่าปีนะเพิ่นว่าเพิ่นเกิดอยู่บ้านดอนแดงแต่ว่าเพิ่นไปใช้ชีวิตอยู่นครลวงเวียงจันทร์แต่ว่าเป็นมืออ่าเพิ่นสล้องหรือว่าเป็นมืองานบุญของอ่าผีฝ่าเนี่ยเพิ่นกะไในลงมานะธรรผู้มใน้ลงมาบ้านดังนี้เพราะว่าเป็นหมู่บ้านของเพิ่นเพิ่นกะได้มาอ่ากาบวัยหรือว่ามาดฝ่อร่ำถวายของเฮีุดเพิ่น สำหรับคลิปนี้ลงนาคะจิบเพียงเทนิดเดอร์จะพาเอฟซีเที่ยวตอนแดงเนาะตอนนี้ผมเข้ายางหดหัวรอนเด่านผู้ชมอ่ะพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับผู้ชมมีความคิดเห็นใดๆเคยเห็นอยู่บ่หีดผีฝ่าแบบนี้กะคอมเมนต์แดกเปลี่ยนความหูกกันไดเดอ้อสำหรับองนากรเมียนขังแหลกเนาะที่ได้เห็นหีดผีฝ่าแบบนี้เอาบายบายพบกันใหม่คลิปหน้าสบายดี